กลางดึกคืนนั้น ฉันตื่นเพราะเสียงอะไรบางอย่าง นึกว่าแค่ลมพัด แต่พอหันไปที่หน้าต่าง ก็ต้องขนลุกซู่ มีเงาดำทะมึนอยู่ตรงนั้น สูงมากจนเกือบชนเพดาน ฉันรีบคว้าโทรศัพท์มาถ่ายรูป แต่พอเปิดไฟ เงาดำนั้นก็หายไปแล้ว วันต่อมาฉันเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง แกคิดมากไปหรือเปล่า เพื่อนตอบ แต่ฉันมั่นใจว่าเห็นจริงๆ คืนนั้นฉันเลยตัดสินใจนอนเปิดไฟไว้ทั้งคืน แต่ก็ไม่รอด ตอนตีสามฉันสะดุ้งตื่น เพราะรู้สึกเหมือนมีใครจ้องอยู่ พอลืมตาขึ้นมา ก็เจอเงาดำเดิม ยืนอยู่ปลายเตียง คราวนี้มันขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ฉันกรีดร้องสุดเสียง ออกไปนะ ทันใดนั้น เงาดำก็พุ่งเข้ามาหา แล้วทุกอย่างก็ดับมืด เช้าวันต่อมา ฉันตื่นขึ้นมาบนเตียง เหงื่อท่วมตัว นึกว่าแค่ฝันร้าย แต่พอเหลือบไปมองที่ปลายเตียง ก็เห็นรอยเท้าดำๆ จางๆ อยู่บนผ้าปูที่นอน เงาดำนั้นไม่ใช่แค่ฝันร้าย แต่มันคือลางบอกเหตุว่าอะไรกำลังจะมา